อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่เห็นต้องเสียเวลาทำเลย ใช้ฟองน้ำเนี่ยก็ได้เหมือนกัน แถมประหยัดเงินด้วย เงินที่เหลือเนี่ยก็จะเข้ากระเป๋าของเราคนเดียว <laughs> ลูกค้าไม่อยู่ อืมอร่อยอะ
โห น่ากินจังเลยอะค่ะ ขายยังไงเหรอคะ
<laughs> ชิ้นละร้อยค่ะคุณลูกค้าเพิ่งนำออกมาจากเตาร้อนๆเลยนะคะ
อืม ถ้างั้นเอาสามชิ้นค่ะ รบกวนใส่กล่องแยกให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ บิวพูดอยู่ค่ะ อืม ค่ะ ได้ค่ะได้ โอเคค่ะ
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้าทั้งหมดสามร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เฮ้ย เราทำที่นี่อีกสักพักดีกว่าเราค่อยลาออกก่อนที่คนจะจับได้ทีเนี้ยความซวยก็จะตกไปอยู่ที่เจ้าของร้านคนเดียว ทำต่อ เฮ้ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณบาสจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะคะ
พอดีผมมีนัดแถวนี้
อืมค่ะ
เป็นยังไงบ้างเนี่ยขายดีไหม
ขายดีมากเลยค่ะคุณบาสเมื่อเช้าเนี่ยขายไปห้าสิบกว่าชิ้นนะคะทำคนเดียวแทบไม่ทันเลยค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยผมคงต้องหาคนมาช่วยดูแลร้านนี้แล้วแหละเธอจะได้ไม่เหนื่อยไงแอน
อ๋อก็ดีค่ะอืม
เออเดี๋ยวหาน้ำเย็นๆให้ผมแก้วหนึ่งสิเดี๋ยวผมไปรอที่โต๊ะนะ
ค่ะ ใครวะ ใครมันจะมาช่วยวะ <laughs> มาสิแม่จะไล่ออกให้หมดเลยมาขวางทางหาเงินของฉันไม่มีทางหรอก นี่ค่ะ
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้วครับ ผมถึงร้านแล้วนะ อ่าใช่ร้านผมอยู่ตรงหัวมุมเลยใช่ใช่ร้านนั้นแหละครับ โอเคครับ
ร้านนี้ร้านคุณเหรอคะบาส
ใช่ครับหายากไหม
ไม่ยากเลยค่ะเมื่อเช้าเนี่ยบิวเพิ่งแวะมาซื้อขนมร้านนี้เองแต่ไม่คิดเลยนะคะว่าจะเป็นร้านของคุณอะ
ผมเพิ่งเปิดร้านนี้มาได้ไม่กี่เดือนเองครับร้านมันเลยยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่อะแต่ผมกะไว้ว่าพอเราแต่งงานกันแล้วเนี่ยผมจะให้คุณมาบริหารร้านนี้นะ
อ่าถ้างั้นบิวลองชิมขนมร้านบาสเลยดีกว่า
งั้น
อืม
เดี๋ยวผมสั่งน้ำให้นะ แอนแอนมานี่หน่อยครับ
ค่ะคุณบาส
เดี๋ยวช่วยเอาน้ำเย็นๆมาให้คุณบิวอีกสักแก้วหน่อยนะ เขาเป็นคู่หมั้นผมเองอะ ทำความรู้จักกันไว้นะ เดี๋ยวพอผมกับบิวแต่งงานกันแล้วอะผมจะให้บิวเนี่ยแหละมาเป็นคนคุมร้านแทนผม
สวยแล้วกู <laughs> สวัสดีค่ะคุณบิวเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะคะ
บาสคะกินขนมกันดีกว่าค่ะอืม
โอ้โอ๊ย ขอโทษค่ะขอโทษ
ไม่เป็นไรแอน เฮ้ย
เอ้ยขอขอโทษนะคะขอโทษจริงๆค่ะ
อะไรของเธอเนี่ยแอน เดี๋ยวทำน้ำหกเดี๋ยวปัดขนมทิ้ง
เออเอาแบบนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวแอนเนี่ยไปเปลี่ยนชิ้นใหม่มาให้ดีกว่านะคะชิ้นนี้มันทำนานแล้วอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะแต่ตอนที่ฉันซื้ออ่ะคุณบอกว่าเพิ่งอบเสร็จใหม่ๆเลยไม่ใช่เหรอคะ ช่างมันเถอะค่ะบาสคะกินต่อดีกว่าอืม อืมมีอีกชิ้น
เฮ้ย บิวคุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ก็เพราะว่าพนักงานของคุณอ่ะกำลังหนีความผิดอยู่ไงคะรีบจับตัวเถอะ เร็ว มานี่
โอ๊ยอุ๊ย
ปล่อยสิไปปล่อย
โอ๊ย
ฉันบอกให้ปล่อยไงไม่ไปไม่ปล่อยอยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ยโอ๊ยบอกให้ปล่อย ปล่อยโอ๊ยแรงเยอะจัง
บอกให้ปล่อยไง
โห น่ากินจังเลยอะ เอาไปฝากบาสด้วยดีกว่า แต่ว่า ถ้ามันไม่อร่อยอะบาสต้องว่าเราแน่ๆเลยอะ เทสก่อนดีกว่าเรา ดูสิ หืมหอมจังเลย อือหือ อือ ถ้ากะให้ออกวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฟองน้ำนี่หว่า เฮ้ย ฮัลโหลบาสเหรอคะ จะให้ไปเจอที่ร้านขนมตรงหัวมุม เดี๋ยวนะคะ ใช่ร้านที่มีพนักงานขายเป็นผู้หญิงหรือเปล่าคะ ค่ะ เฮ้ย นี่ ร้านขนมนั่นเป็นร้านของบาสเหรอเนี่ย บาสไม่รู้เหรอว่ามีพนักงานขี้โกงขนาดนั้นอะ ไม่ได้ละ เราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาเอาให้ดิ้นไม่หลุดเลย กล้ามากนะ
ปล่อย
โอ๊ย
บอกให้ปล่อยไง
อยู่เฉยๆ
คุณแอน คุณทำแบบนี้ได้ยังไง
โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยไปลิ้นเยอะนะใช่ไหม ได้
โอ๊ย
โอ๊ย ว่ายังไงแอน ผมถามว่าคุณทำแบบนี้ทำไม
โอ๊ย ทำไมอ่ะ ก็อยากรวยอยากมีเงินบ้างอ่ะ ไม่ได้เหรอ คุณบาสอ่ะรวยอยู่แล้วนี่ แบ่งกันใช้บ้างเป็นไรไปเราเอ้ย
บาสคะ บิวว่าเรารีบแจ้งความดีกว่านะคะ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้อะดีไม่ดีเนี่ยร้านของคุณอาจจะถูกร้องเรียนจนถึงขั้นถูกสั่งปิดเลยนะคะ
นั่นสิ คุณทำแบบนี้เท่ากับตัดอนาคตตัวเองนะ คุณมีงานทำอ่ะทำไมคุณไม่ตั้งใจทำ ยุคสมัยนี้มันหางานยากนะแอน แต่ดันมาคดโกง ใช้ฟองน้ำชุบช็อกโกแลต เห็นทีผมต้องพาคุณไปโรงพักแล้ว ไปนอนคุกซะให้เข็ด ออกมาจะได้เป็นคนดี เลิกคดโกงคนอื่นซะที
โอ๊ยไม่ไป
โอ๊ย
ไม่ไปไม่อยากไปไม่อยากติดคุกอยากรวยอยากรวย
นุช ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อุบาททำอะไรเนี่ยกลางวันแสกๆ เฮ้ย
สงสัยออร่าตำแหน่งใหม่กับหน้าตาของเราคงไปเตะตาผู้หญิงคนนี้จนเข้าหาเราแบบนี้ ฮ่า อย่าขี้เรว่ะ
ขอโทษนะคะ คือว่ามัน
<coughs> พอครับ <laughs> ผมรู้นะครับว่าคุณน่ะคิดอะไร แต่ว่าการที่คุณจู่โจมกันแบบนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะคุกคามกันเกินไปนะครับ แต่ถ้าคุณชอบผมแล้วก็ เอาเฮ้ย หายไปไหนวะ หรือว่า เขาจะเขินในความหล่อของเรา บาย หล่อจริงๆ
เนี่ย ก่อเรื่องแล้วจะหนีไปไหนฮะยายเด็กฝึกงาน
ฉันไม่ได้หนีนะคะ คุณแอนเอาแต่ตะคอก ฉันตกใจก็เลยรีบวิ่งหนีไป
แหม ขวัญอ่อนจริงเนาะเป็นลูกคุณหนูคุณนายหรือไงฮะยายเด็กนี่
นี่คุณแอนพูดแรงกับพนักงานเกินไปหรือเปล่าคะ
ทำไม ฉันจะพูดยังไงเนี่ยมันก็เรื่องของฉันถ้าเกิดว่าไม่พอใจเนี่ยก็กลับไปฟ้องพ่อฟ้องแม่เธอสิแล้ววันนี้ห้ามกลับบ้านด้วยถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยยังแก้งานไม่เสร็จ
<coughs> นี่ เธอคนเมื่อตอนบ่ายนี่ นี่ ชอบฉันถึงขั้นไม่ยอมกลับบ้านเลยเหรอ รอฉันเหรอ
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ ฉันเป็นเด็กฝึกงานที่นี่ค่ะ
เอา แล้วเมื่อตอนบ่ายทำไมถึง
ช่างฉันเถอะค่ะ คุณอย่ารบกวนฉันได้ไหมคะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ค่ะ
คงไม่รู้สินะว่าเราเป็นถึงผู้จัดการ นี่ ให้ฉันสอนงานให้ปะ ฉันเก่งนะ
โห สุดยอดไปเลยอะ เป็นไงคะคุณแอน
ก็พอใช้ได้อะ มีคนช่วยเหรอ
เปล่าค่ะ งั้นนุชขอตัวไปพักกลางวันก่อนนะคะ
เชิญอย่า หมั่นไส้ยังเด็กนี่จริงๆเลย โถเอ้ยนึกว่าสวยมากมั้งตอนฉันเป็นนักศึกษาเนี่ยนะบอกเลยว่าแกเนี่ยเทียบฉันไม่ติดฝุ่นหรอกอย่า เฮ้ย คุณไอซ์มา ไม่ได้ ผู้จัดการคะ ไม่ไปทานข้าวเหรอคะ
อ๋อกำลังจะไปครับ
ให้พี่แอนไปเป็นเพื่อนไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับเกรงใจครับ
อืม จะเกรงใจทำไมอ่ะ หรือว่าผู้จัดการนะคิดอะไรกับพี่แอนนะคะ อ้าว หาย โอ๊ย ผู้จัดการ โหย หมดกัน
นั่งด้วยสิ
ถ้าจะวางจานแล้วมานั่งแบบเนี้ยไม่ต้องขอแล้ว
ฝึกงานเหนื่อยไหม
อืมงานไม่ค่อยแต่คนน่ะ <sighs> แล้ว คุณทำตำแหน่งอะไรคะ
ถ้าบอกว่าเป็นผู้จัดการ ก็คงจะเก่งจนไม่กล้าคุยกับเราแน่ อ๋อ ฝ่ายขายน่ะ ชื่อไอนะ
นุชค่ะ
มีแฟนหรือยัง
อะไรนะคะ
ถามว่ามีแฟนหรือยัง
แล้วมันเกี่ยวกับงานตรงไหนคะ
มันไม่เกี่ยวกับงานหรอกแต่มันเกี่ยวกับหัวใจของฉัน เอ้าแล้วไม่ตอบอ่ะ มียังเนี่ย
ฉันเล็งผู้จัดการมาเป็นปี นางเด็กนี่ คิดจะปาดหน้าเค้กฉันเหรอ
คุณว่าข้าวผัดมันจืดไหมคะ
โอ้ยแบบเลียนๆดีอ่ะ
<laughs> นี่คุณไม่เคยกินข้าวเช้าใช่ไหมคะเนี่ย
อืม มือแรกมือแรก
<laughs> เหมือนยังไม่ได้นอนด้วยนะ
รู้คนเปล่า
ฉันว่าคือทำอะไรมา
กรอกตัวเลขตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมแค่กดตรงนี้ปุ๊บก็ขึ้นเลย
อืม
<laughs> เข้าใจเปล่า โอ้ยผมยุ่ง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตรงนี้เห็นไหม นี่กดแค่นี้ นี่เห็นไหมขึ้นแล้ว อ่ะลอง กรอกตรงนี้ อืมใช่ใช่ นี่เรากดตัวนี้ โอเค เห็นไหมแค่เนี้ยเสร็จแล้วเนี่ย
แกฝึกงานไม่ผ่านแน่ นี่ อีนางเด็กฝึกงาน
โอ๊ยปวดฉี่ ไปฉี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาส่งเมล
แกเสร็จฉันแน่นางเด็กฝึกงานคราวนี้แกไม่รอดหรอก แก้ตัวเลขจากสองแสนเป็นสองร้อยดีกว่า <laughs> โอ้ยเหนื่อยจังวะ นางเด็กฝึกงาน แกส่งเมลราคาอะไรให้ลูกค้าฮะ
ก็ ราคาที่ทำปกติไงคะสองแสนบาท
แต่ว่าแกส่งไปสองร้อยถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยหัวหมอเซ็นขึ้นมาเนี่ยแกจะทำยังไงพ่อแม่แกเนี่ยรับผิดชอบไหวเหรอฮะ
มีอะไรเหรอนุช
หัวหน้าบอกว่านุชส่งราคาพลาด แต่นุชมั่นใจว่าไม่ใช่
มั่นใจมากเหรอ แล้วเอกสารที่ตีกลับมาเนี่ยคืออะไรฮะแกโดนไล่ออกแน่นางเด็กฝึกงาน
เป็นความผิดของผมเองครับ ผมชวนนุชคุย จนนุชไม่มีสมาธิทำงาน เลยทำให้นุชทำงานพลาดครับ
หยุดได้แล้วค่ะ อย่าเถียงกัน รอนุชแป๊บหนึ่งนะคะ มาหานุชหน่อยค่ะ ที่ออฟฟิศตอนนี้มีเรื่อง
ตาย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 โทรตามแม่เหรอจ๊ะเบบี
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นใคร
นุช นุชฟังนะ ไอซ์เป็นผู้จัดการ ให้ไอซ์ช่วยนุชเถอะนะ
ทำไมคุณไม่เคยบอกเลยล่ะคะว่าคุณเป็นผู้จัดการอะ
คือ ผมกลัวว่านุชจะไม่กล้าคุยกับผม เพราะว่าตำแหน่งของเรา มันต่างกันเกินไป ผมขอโทษนะนุช
ช่างเถอะค่ะ
พอได้แล้ว นี่ เราผู้ปกครองหล่อนน่ะจะมากี่โมงเหรอจ๊ะ อุ๊ย ตายแล้วคุณเลขา มาถึงที่เนี่ยเนี่ย เพราะว่าเรื่องเด็กฝึกงานก่อเรื่องไว้สินะคะ แล้วท่านประธานมาหรือเปล่าคะ
ไม่มาหรอกค่ะ ฉันมาคนเดียว
ฝันมาก็ดีละ ไหนล่ะหลักฐาน
นี่นางเด็กฝึกงาน พูดกับเลขาท่านประธานน่ะให้มันดีหน่อยนะนางเด็กไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
พูดอะไรคะ นี่คุณนุชลูกสาวคนเดียวของท่านประธาน ที่มาฝึกงานที่บริษัทเรานะคะ นี่คือเอกสารที่คุณนุชส่งไปให้ฉันช่วยตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะกดส่งอีเมล เพราะเธอบอกว่าหัวหน้าของเธอที่นี่ไม่ชอบหน้าเธอ
นุชถ่ายรูปไว้ก่อนที่จะไปเข้าห้องน้ำ เช็คจากกล้องก็รู้ว่าใครเป็นคนเปลี่ยนตัวเลข เอ๊ะ หรือว่าจะแจ้งความเลยดีไหมนะ
คุณนุชค่ะ แอนเป็นคนทำเองค่ะ คุณนุชอย่าแจ้งความจับแอนเลยนะคะ คือแอนแค่หงุดหงิดที่คุณนุชกับคุณไอซ์กระหนุ่งกระหนิ่งกันก็แค่นั้นเองอะค่ะ แอนขอโทษนะคะ คือว่าแอนไม่ทราบจริงๆอะค่ะ ว่าคุณนุชเป็นใครอะค่ะ
นุชจะกระหนุ่งกระหนิงกับใคร ถ้าไม่ใช่เวลางาน มันก็เรื่องของนุชค่ะ ฝันจัดการให้ด้วยนะ
ได้ค่ะคุณนุช เชิญค่ะคุณแอน
คือ ผมนี่เป็นบ้าจริงๆเลย คุณเป็นถึง ลูกสาวท่านประธานบริษัท แต่ผมกลับคิดว่า ผู้จัดการต๊อกต่อยอย่างผมเนี่ย จะทำให้คุณชอบผมได้จริงๆ ผมนี่มัน ไม่เจียมตัวเลยจริงๆ
ก็เพราะแบบนี้ไงคะ คุณถึง น่ารัก
คุณหนู
ใครเขาเรียกแฟนตัวเองว่าคุณหนูล่ะคะ เรียก นุชเหมือนเดิมสิคะ
ครับ นุช